กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะอ่ะ เป็นไงคุณแม่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาไปไหนมาหรือเปล่า
ไปหาไปบ้านอยู่บ้าน
อ๋อ
บ้านที่ต่างบ้านตัวเอง
ไม่ได้เล่นน้ำ
นี่เล่นบ้านต่างบ้านไม่ใช่บ้านต่างจังหวัดนะฮะ
ทำไม
บ้านที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อ๋อไม่ไม่ออกเล่นน้ำเพราะอะไรกลัวดำหรืออะไรร้อนหรืออะไร
จากประสบการณ์หลายสิบปีที่ผ่านมา
อ่าฮะ
มันจะก่อให้เกิดผิวที่พัง
อืมอืม
ฝ้ากระจุดด่างดำซึ่งจะรักษาไม่หายไปตลอดชีวิต
คุณแม่แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นกลางวันนะเขาเล่นกลางคืนนะแม่นะ
ไม่เอาหรอกค่ะแต่งให้สวยขนาดไหนก็พังหมดค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมมาที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยละกันน้องคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ไปเล่นเทศกาลสงกรานต์ที่บุรีรัมย์ค่ะเขาเนี่ยใส่ชุดเป็นเสื้อซีทรูแล้วปรากฏว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลเนื่องจากว่าพอเขาโพสต์ภาพไปเนี่ยก็มี
ฮะ
status ที่ค่อนข้างที่จะไม่สุภาพเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเรียกไปคุย
ฮะ ฮะ ฮะ
ทางด้านโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็แชร์ภาพนี้กันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะน้องคนนี้ค่ะเขาชื่อน้องพานุพงศ์สงวนนามสกุลไว้อายุ
เอาทำไมเป็นผู้ผู้ผู้ชายล่ะ
สิบเก้า เป็นสาวสองคุณแม่
อ๋อเหรอ
อ๋อใช่น้องคนนี้เนี่ยนะคะสุด
นายเด็กชาย
<coughs> นายพานุพงศ์
นายนายพานุพงศ์
ใช่
นะคะ
เออคือเห็นได้ว่าภาพเนี่ยซ้ายมือนะคะ
เออ ตามกฎหมายไทยเนี่ยก็คือกระเทย
ใช่
มันจะมีภาพ before กับภาพ after
ค่ะ
ภาพ before ก็คือไม่สวย
เออ
after ก็คือแต่งแล้วด้วยแอปพลิเคชันต่างๆก็จะเหมือนผู้หญิงสวยๆ
<laughs> คือ อ่ะใช่แต่เหมือนผู้หญิงจริงๆนะแม่นะ
อ่า แต่ภาพภาพ before ก็พอใช้ได้อยู่ไม่ใช่ไม่สวยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
อันนี้อันนี้เป็นภาพที่ไปช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยคือเป็นชุดซีทูที่เปลือยเห็นหน้าอกอ่ะ
ฮะ เขาร้อนลูกสาวร้อน
<laughs> คือคือจะบอกแม่เห็นไหมที่ทำวงสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยตั้ง
อ่า
status ทำนองว่าคือชวนให้มามีเพศสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยม
ก็น้องัหิว
นก็ดูไม่สุภาพ
ลูกสาวหิว
เอ
ช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงปลดปล่อย
อ อืม
ลูกสาวจะหิว
คือที่เขาทำเนี่ยไม่เชิงปลดปล่อยเพราะเขาอ่ะให้การกับตำรวจว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะคึกคะนองแล้วก็มึนเมาไม่ยั้งคิดคือ
เออ เออ เอานี่เมาเหรอ
ใช่ใช่
แต่งอย่างนี้ออกมาจากบ้านนี่เมาแล้วใช่ไหม
คือตอนที่เมาแล้วก็มาโพสต์นี่ไงแม่เออแล้วเขาบอกว่า
ไม่หรอกมันไม่ควรแต่งออกมาจากบ้านแต่แรกแล้ว <laughs> ไม่ควรแต่งแล้วลูก
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
แต่เขาเป็นเยาวชนเนาะ
ใช่แม่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสแรงขนาดนี้นะเขาก็ขอโทษคนทั้งประเทศที่
เออ ไม่ได้ไงลูก
เรื่องมันไม่เหมาะสมแล้วภาพที่นำมาโพสต์เนี่ยนะเขาบอกเขาใช้แอป
เอ๊ะมัน มันมันแล้วมันจะมีความผิดทางกฎหมายไหมในเมื่อเขาเป็นผู้ชาย
ช่วย คือตำรวจตอนนี้เขาบอกว่าต้องดูพรบเข้าข่ายผิดพรบคอมไหม
เพราะว่าเขาเขาเป็นผู้ชายไง
เมื่อก่อน ก็ใช
หน้าอกเนี่ยมันก็คงจะเป็นหน้าอกกินยาคุม
่ แม่ไม่ได้ดูที่เขาสัมภาษณ์แม่หนูดูคลิปสัมภาษณ์แล้วเสียงเหมือนผู้หญิงมาก
เอาเป็นยังไง เขาแอปเป้า
เหมือนผู้หญิงเลย
แอปเป้า
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวนี้เด็กน้อยๆเนี่ยพอเขารู้ตัวเขาเป็นสาวสองเนี่ยเขาจะกินยาคุมตั้งแต่เด็กๆเขาจะกินเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะประมาณแปด
อืม อืม
หกขวบแปดขวบเนี่ยเขากินยาคุมกำเนิด การเติบโตของร่างกายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์แบบ
คือตัวเล็กลงไม่มีกล้ามไม่มีอะไร
อยู่ที่การดูแลการกินอาหารด้วย
อ๋อ
ถ้ากินยาคุมแล้วบางคนก็อ้วนกันเยอะแยะเพราะว่ายาคุมมันเป็นฮอร์โมนผู้หญิง
ค่ะ อือฮะ
จะทำให้มีน้ำมีนวล
ค่ะ
คนที่ผอมมากๆพอกินไปปั๊บเนี่ยมันจะสวยแต่คนที่พอดีพอดีพอกินไปปั๊บมันจะอ้วนต้องระวัง
อุ๊ย
เพราะเป็นฮอร์โมนผู้หญิงไง
ทำไม มันไม่เหมือนกันอะ feedback ที่มันออกมา
คนพอดีพอกินแล้วมันอวบไงอวบถึงอ้วนแต่ถ้าเกิดคนผอมกินแล้วมันจะมีน้ำมีนวลพอดีไง
อืม อือหือ อืม
และเชื่อว่าคงจะกินยาคุม
ค่ะ
อืมซึ่งมันหาซื้อได้ตามคลินิกทั่วไปอยู่แล้ว
พวกนี้ก็ขายกัน
แล้วก็หน้าอกเนี่ยจะขึ้นมาเป็นตุยๆเหมือนหน้าอกน้องๆผู้หญิงประมาณสิบห้า
ค่ะ
สิบหก
อุ้ยแต่เหมือนนะเออ
ตุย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 ขึ้นมาประมาณเด็กสิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหกมันจะตุยตุยแต่ถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้หญิง
อืม
แต่อาจจะไม่ได้เท่ากับผู้หญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะดูเป็นผู้หญิงและรูปลักษณ์ สิ่งหนึ่งที่สาวสองจะไม่มีเหมือนผู้หญิงคือเอวกับสะโพก สะโพกจะผายออกมานิดนึงแต่ไม่เหมือนผู้หญิงแท้
เดี๋ยวนะแม่ถามนิดนึงคือผู้หญิงอะถ้าอยากมีเอวน่ะเขาต้องเล่นฮูลาฮูปเขาถึงจะเอวคลอดทีนี้ถ้าผู้ชายที่เป็นสาวสองแล้วเป็นแบบนี้แล้วถ้ามันเล่นฮูลาฮูปมันจะคลอดไหม
สาวสองที่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีเอวเพราะว่าหนึ่งโครงสร้างเราเป็นผู้ชายผู้ชายจะไม่มีเอวเหมือนที่มันคลอดเหมือนผู้หญิง
ค่ะ แล้วถ้าเล่นฮูปอะ
มันก็ในในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เท่ากับผู้หญิง
อื
อ
มือืมอืม
มของปลอมกับของแท้ไม่เหมือนกัน ของของแท้เนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขาสวรรค์เขาสร้างมาให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออสะโพกเป็นสะโพกฮะเอวเป็นเอ่วอย่างนี้
ใช ผิวพรรณต่อให้เขาไม่สวยแต่ผิวเขาสวยกับกระเทย
ค่ะ
ของปลอมอ่ะไอ้ของแท้ของปลอมเนี่ยมันต้องทานยาคุมกำเนิดแล้วก็ดูแลรูปร่างมันหนักอ่ะ ไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นสาวสองแล้วมันจะมีความสุขนะเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าการแต่งหน้าแต่งตัวธรรมดาเนี่ยด้วยความที่เราอยากจะสวยให้เท่ากับผู้หญิงเหมือนผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องทำเยอะเพราะว่าเรามันเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้หญิงไงโครงคือเป็นผู้ชาย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำเยอะกับผู้หญิงหลายร้อยเท่าอืม
เข้าใจคุณแม่หมดเยอะเนาะอ่ะอยากสวยอยากสวยก็ต้องงี้แหละ
หมดเยอะหมดเยอะหมดเยอะ หมดเยอะเพื่อนที่เป็นสาวสองหรือกระเทยเนี่ย จะไปซื้อเสื้อผ้าทีนึงเนี่ยอ้วนก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็ต้องไปใส่ไซส์ต้องใส่ไซส์ผู้หญิงไง ไซส์ผู้หญิงก็จะเป็นไซส์เล็กโดยเฉพาะไซส์ผู้หญิงไทยจะเป็นไซส์เล็กๆเลยไซส์
อืม
S
ใช่ใช่เอส
อย่างเงี้ย
เอ็ม แบบนี้ไม่พ้นนี้เกิน่นี้
ใช ก็ต้องต้องให้ตัวประมาณเท่าผู้หญิงอะถึงจะจะดูมั่นใจแล้วดูเป็นผู้หญิงแท้
บวกกับการที่อ่ะอันเนี้ยเอายาคุมมาช่วยการกินอาหารก็ต้องเกี่ยว
อะทุกคนละละบางคนแปลงผ่าแปลงเพศไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะอ้วน
อ๋อเหรอ
ใช่อ่ะ
อ๋อ
เคยเห็นสุนัขเวลาโดนตอนปะ
เคย
แล้วเวลาอยู่บ้านเฉยๆแล้วกินแต่อาหารอะแล้วมันก็จะอ้วน
อ๋อ
ทฤษฎีเดียวกัน
แล้วก็คือต้องกินให้น้อยๆหรือไม่กินเลยอย่างเงี้ยเหรอแม่
ต้องออกกำลังกายแล้วก็ทานให้น้อยส่วนใหญ่พวกนี้จะมีระเบียบวินัยสูงเพราะว่าเป้าหมายของชีวิตคือความสวย
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่ามีความอดทนแต่ผู้หญิงเขาเกิดมาพร้อมอยู่แล้วเพราะเขากินเต็มที่เขาก็เขาก็เลยอ้วนไงแต่สาวสองเขาไม่ยอมไง
อืม เขาไม่ต้องอะไรเยอะ ค่ะ
ต้องสวยเท่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้ตัวสลิมตัวลีนตัวเล็กให้ดูเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วพอเมื่อเหมือนผู้หญิงปั๊บขั้นตอนการต่อไปคือจะต้องสวยกว่าผู้หญิง
ซึ่งสมัยนี้ก็มีเยอะซะด้วยที่สวยกว่าผู้หญิงแล้วก็นำไปแล้วนะคะแต่ถึง
อืม อืม ไม่หรอกนำได้เฉพาะบางคนไม่ใช่ทุกคน พอแก่ตัวขึ้นมาโครงผู้ชายมันก็จะดีดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
รอ
ใช่
เราต้องกินยาคุมไปตลอดชีวิตไหมเนี่ย
กินมากไปก็ไม่ดีกระดูกกระดูกไปหมด พอกินมากสติปัญญามันไปหมดเลยนะความจงความจำมันไม่ได้
แล้วมันจะได้กินถึงวัยไหนแม่ถึงจะแบบพอแล้วอะไรเงี้ยมีคำว่าพอไหม
ก็อยู่ที่แต่ละคนแต่ละคน
ค่ะ
อืมแต่ละคนแต่กระเทยไม่ไม่ได้ตายเพราะยาคุมหรอกกระเทยตายเพราะโรคอื่น
อ๋อไม่เหมือนกัน <laughs> รู้เลยโรคอะไร
ดูมาซาร่าสิ
ทำไม
ยาคุมก็ไม่ช่วยอะไรบ้าง
อ้าวแล้วทุกวันนี้อยู่รอดมาได้ไงแม่
กินยาคุมเหมือนกันแต่คุมประสาท
<laughs> เออไม่ได้คุมตัวนะใช่ไหมเออคุมสมองแทน
คุมประสาท ไม่ให้เพ้อเจ้อ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมพูดถึง topic วันนี้กันหน่อยละกันนะคะ
อ่า โอ๊ยปวดท้องเลยหัวเราะอ่ะโอ๊ย
หันมาแม่
โอ๊ย
อ่ะตั้งประเด็นคำถาม
หล่อนแช่งฉันใช่ไหม แช่งฉันใช่ไหม ฉันปวดลิ้นปี่เลยอ่ะพอบอกว่าคุมประสาทอ่ะแล้วฉันหัวเราะอ่ะ
ให้ ไม่แม่ขำเยอะจนปวดลิ้นปี่เองไง
โอ้ดูสิปวดเลยอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมร่วมสแกน คิว อาร์ Code มาพูดคุยกันหน่อยละกันนะคะขึ้นด้านล่างให้แล้วทำไมสาวๆชอบใส่เสื้อบางๆไปเล่นสงกรานต์
ก็มันร้อนอ่ะเนาะ
มันก็เกี่ยว
มันเป็นร้อนแล้วก็มันเป็นแฟชั่นมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้ว
ค่ะ
ใส่ออกไปไม่มีใครป้ายไม่มีใครมาสาดน้ำมันก็หมดความมั่นใจ
ผู้หญิงแท้ๆเนี่ยแม่
แต่ ผู้หญิงแท้ๆนั่นแหละ
กล้าใส่แบบกระเทย แบบกล้าโชว์
ผู้หญิงแท้ๆส่วนส่วนใหญ่จะมีเพื่อนเป็นกระเทยหมด
แล้วพอโชว์ก็โชว์ไปด้วยกันเลย
แล้วก็ เออ
อ๋อ
บอกว่ากระเทยกับผู้หญิงแท้จะไปด้วยกัน
เออ
แล้วก็จะแยกไม่ออกว่าไหนผู้หญิงไหนกระเทยเพราะกระเทยก็จะเหมือนผู้หญิง
ฮะ ค่ะ เออ
เออแล้วก็ผู้หญิงเขาก็ก็นั่นแหละเขาก็เขาก็กล้ามากขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนผู้หญิงสมัยก่อนเขาก็จะเรียบร้อยแต่ผู้หญิงสมัยนี้เขาก็จะ เปรี้ยวนิดนึงนะฮะ
เปรี้ยวๆเปิดๆหน่อย
อ่ะมาคุณผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวก็ดูกันรู้สึกว่าน้องเขาเป็นเยาวชนนะเขาคงจะโดน
เป็นสิบเก้านี่
สิบเก้าเองนะฮะก็คงก็โดนตักเตือนไปนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
เขาเขาหลังก็ใส่ไปก็ต้องใส่ไอ้นี่นะลูกนะ อ่ายกทรงไปนิดนึงเพราะว่าเรามีหน้าอกแล้วก็แต่งไปนิดนึงเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีข่มข่มข่มขืนขึ้นมาแล้วผู้ชายมันไม่รู้ว่านึกว่าหนูเป็นผู้หญิงแท้เอาไปแล้วพอเปิดออกมามันเจออนาคอนด้าแล้วมันกระทืบซ้ำมันจะสวย
อืม <laughs> อ๋อ
มีนะ
อ่ะเออจริงจริงจริง
มีนะมีหน้าอกเรียบร้อยพอผู้ชายฉุดเข้าไปข้างทางดีใจพอผู้ชายถอดกางเกงออกมาอ้าวมีงูผู้ชายมันตีซ้ำนะ
มัสคาร่าไงโดนตีแม่
ไม่โดนไม่โดน
อ้าวแล้วโดนอะไร
ไม่โดนมัสคาร่าไม่โดน
แล้วโดนอะไรอ่ะ
คิดว่าผู้ชายคนไหนจะสู้กับอีมัสคาร่าได้โอ๊ยปวดท้องอีกแล้วว่าอีมัสคาร่าแทงฉันอีกแล้ว
แม่จะพ้นข่าวนี้ไหมเนี่ยปวดท้องของแม่เนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
อ่ะ
ลิ้นปี่อ่ะมันเวลาหัวเราะแล้วมันจะเจ็บลิ้นปี่
อ่ะไม่ต้องขำแล้ว
อ่ะ ช็อกบุกคาเฟ่แมวกลางกรุงนะช่วยแบบอ่าพวกแมวอีกน้องแมวห้าสิบชีวิตนะฮะ
ใช่แม่
ก็บอกว่าเหลือแต่ซากแช่ตู้เย็นไม่ด้วยเพราะพันธุ์ประหลาดด้วยโอ๊ย
คือจะบอกว่า เออเป็นการเพาะพันธุ์แมวเขาอยากจะผสมพันธุ์แมวไงแล้วเรื่องนี้ที่ย่านวัชรพลอยากจะบอกก่อนว่าคาเฟ่แมวตรงนี้เนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีหรอกแต่
สงสารนะเนี่ย
แต่พอมันมีแล้วสิแมวเนี่ยมันต้องแลกไปกี่ชีวิตชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งหนึ่งตัว
ดูสิสกปรกมากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่แม่คือเขาจะบอกว่าทางด้านของคุณทัพอินเนี่ยนะคะเขาเนี่ยได้เข้าช่วยเหลือแมวกว่าห้าสิบตัวที่คาเฟ่แมวย่านวัชรพลแล้วก็เห็นได้ว่า
เยอะนะห้าสิบตัวเยอะ
คาเฟ่เนี้ยเป็นของสัตวแพทย์คนหนึ่ง
อายา
เขาอ่ะเพาะพันธุ์ผสมแมวแล้วก็ได้แมวพันธุ์หายากมาแต่ว่ามันต้องแลกด้วยแมวแบบเป็นร้อยชีวิตเราก็จะได้มาซึ่งหนึ่งตัว
อืม นี่ตาบอดนะสฟิงค์นั่นเนี่ยแพงนะเนี่ย
สฟิงค์แม่คือสฟิงค์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ
เออ มันเป็นแมวแบบว่าผสมกันจนกลายเป็นแมวไม่มีขนนะสฟิงค์เนี่ยแต่เขาบอกว่าราคามันแพง
ใช่ใช่
อืมน่าสงสารน่าสงสารนะ
คืออยากจะบอกว่า ภายในคาเฟ่พอเข้าไปเนี่ยนะเจอแต่แมวแพงๆเป็นสายพันธุ์แบบอย่างที่แม่เห็นน่ะ
เปอร์เซียสฟิงค์เนี่ยมีแต่ส่ฟิงค์เห็นไหมล่ะแมวพวกนี้มันจะน่าเกลียดแต่ว่าฝรั่งเขาชอบเขาบอกว่าแมวพวกนี้มันแปลกประหลาดแต่
ใช่ใช อืม คือ แต่แต่คนไทยอาจจะไม่ชอบแต่ด้วยความที่
คนไทยกลัว คนไทยบางคนกลัวเขาบอกว่ามันเหมือนแมวปีศาจ
ใช่แล้วพอเข้าไปอยู่เนี่ยนะแมวมันไม่ได้อยู่สบายไงมันน่าเวทนาน่าเวทนามากแล้วมันมีคราบฉี่ตามโซฟาอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่ต้องสืบค่ะเอ่อฉี่แมวเหม็นยิ่งกว่าฉี่อะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืม ในโลกเลยไหม
เหม็นมากค่ะแมวเนี่ยโดยเฉพาะตัวผู้นะจำไว้เลยนะเดินเดินปิดเดินเดินปิดเดินเดินปิดนะแล้วมันจะ
แม่เลี้ยงแมวใช่ไหม
ใช่เลี้ยงแมวช่วยแมวข้างทางไว้แต่เราเลี้ยงแค่สี่ตัวในบ้านคุณผู้ชมใช่ไหมว่าหนึ่งนะทรายแมวทรายแมวเนี่ยต้องเตรียมให้เขาเรียบร้อยเลยอาหาร
ค่ะ
อาหารการกินขาดไม่ได้แล้วก็แล้วก็ต้องเลี้ยงพอรู้ว่าบ้านเราหลังขนาดนี้อย่าเลี้ยงเยอะถ้าเลี้ยงเยอะเนี่ยมันจะแออัดแล้วแมวทุกตัวที่เราจะต้องเลี้ยง เขาจะแนะนำสัตวแพทย์จะแนะนำให้ทำหมันหมด
อืม เพราะว่า
มันสืบพันธุ์กันเร็ว
เออ
แมวสืบพันธุ์กันเร็วแล้วมันมีลูก
ยิ่งกว่าหมาอีกเหรอแม่
พอๆกัน
ค่ะ
มีลูกทีนึงก็คอกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวบางทีก็ห้าหกเจ็ดตัว
อืม
คือโอ๊ยปวดท้องมอสคาร่าแช่งฉันอีกแล้วเอาอ่านต่อข่าวต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามีคนคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาเนี่ยก็เคยไปใช้บริการที่ร้านนี้เขาเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบนี้ค่ะเขาเนี่ยนะคะมาตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นคาเฟ่แมวเลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะ
อืม อืม
เขาเนี่ยนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่โรงแรมแมวธรรมดา
อ๋อเหรอ
แล้วเขาเคยไปคุยกับคุณชมพู่ที่เป็นเจ้าของก็เลยอ่ะตกลงเอาแมวไปฝากเลี้ยงเดือนละสามสี่ครั้งแบบครั้งละสามสี่วันอะ
บางทีเจ้าแมวไม่เหมือนสุนัขนะฮะแมวนี้จะต้อง มีอาหาร อ่าอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทสะดวก
อืม
แล้วก็แมวบางตัวต้องอยู่ในห้องแอร์นะฮะเขาจะมีโรงแรมแมวนะฮะ
ค่ะ นี่เขาก็บอกนะว่าแต่ตอนแรกๆมันก็ดีนะรู้สึกว่าเออบริการดีแต่ไปไปมาๆเนี่ยทางร้านอาหารไปทำคาเฟ่แมวแล้วก็พบว่าเฮ้ยมันกลิ่นมันเหม็นสกปรกอ่ะมีลูกจ้างเนี่ยนะคะเขาก็อยู่ในนั้นเป็นชาวไทยใหญ่ชื่อนวลเนี่ยก็คอยดูแลร้านอีกคนนึง
ไม่ทันหรอกค่ะนวลห้าสิบตัวกับนวลคนเดียวไม่ทันลูกไม่ทันค่ะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงคน
รู้ ห้าสิบตัวแมวห้าสิบตัวกับนวลเพียงคนเดียวไม่ทันค่ะ ห้าสิบตัวถือว่าเยอะมากค่ะ ครึ่งร้อยอ่ะ
นี่เขาใช้แมวสฟิงค์มาปั๊มเหมือนกับเพาะพันธุ์ให้มันแบบต้องการที่จะ
มันขายได้ไง
ให้ได้แมวเยอะๆอ่ะแม่
มันขายได้ไงสฟิงค์มันราคาแพง
เขาบอกนิยมด้วยใช่ไหม
นิยมเป็นเฉพาะบางครอบครัวค่ะบางคนเขาก็ไม่เลี้ยงแมวประเภทนี้พี่เป็นคนหนึ่งไม่เลี้ยงแมวลักษณะนี้พี่จะเลี้ยงแมวไทยแต่ว่าเป็นแมวข้างทางซึ่งอาจจะพิการ
อืม
แล้วก็เป็นแมวที่ แม่เขาเลี้ยงมากี่คอกแล้วตายหมดทั้งคอกแล้วเหลือเขาตัวเดียวแล้วเราก็หยิบมาเลี้ยง
ทำไมคนไทยถึงไม่ชอบสฟิงค์ที่แบบอย่างเงี้ย
มันน่าเกลียด
มันคนไทยชอบแบบขนๆอย่างเงี้ยเหรอ
แมวเนี่ยมันมันจะมีแมวที่เป็นแมวทุกขลาภ
ค่ะ
กับแมวที่ให้โชคลาภ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วคนไทยเราก็เป็นคนใจดีเราก็จะเลี้ยงหมด
อืม
ถ้าคนรักแมวแต่คนที่เขาไม่รักแมวเขาก็จะตีตีแล้วก็ฆ่าแมวซึ่งมันก็มีอยู่ในสังคมซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามีใครบ้าง
อืมอืม
เราอยู่แถวๆบ้านเราก็จะรู้กัน ศัตรูของแมวก็คืองูหลามงูเหลือม
ค่ะ
จะกินแมว
ค่ะ
แล้วก็มัสคาร่า
ว้ายมาซาร่า
มัสคาร่านี่ฟื้นมาเพราะว่าแมวดำข้ามนะสามรอบเออ
หรอ หรอ
ตื่นเลย แมวดำกระโดดไปกระโดดมาแล้วตื่น
สามรอบเลยเหรอแม่โอ้โห
ต้องสามรอบ เพราะตัวมันใหญ่ คนไทยชอบเลี้ยงแมวเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์มงคลเขามองว่าเป็นสัตว์มงคลจะมีแมวสีสวาดวิเชียรมาศ
ค่ะ
แซมเสเวตโอ๊ยอ่านม้ามีเยอะเป็นแมวที่สมัยสมัยตอนก่อนเราจะเสียกรุงอ่ะมีเยอะเป็นแมวแบบว่าแมวที่แบบอยู่แล้วแบบว่าบ้านไปอยู่บ้านหลังนี้แล้วจะโชคดีอยู่บ้านหลังนี้แล้วเงินทองจะเข้าเขามีความเชื่อ
อืม ค่ะ เพราะเขามีความเชื่อ ค่ะ
นะฮะแล้วแมวเนี่ย บ้านที่มีแมวจะไม่เจอหนู
เพราะมันกินหมดหรือเปล่า
แมวจะแมวจะเล่นจะจับหนูมาเล่นหมด
เออ เออ
แมวบ้านฉันจับหนูปุ๊บมันทำอะไรรู้ไหม
ทำไม
มันไม่กินนะ
เอาแล้วมันทำอะไร
มันกระโดดทับหนูเล่นกัน
หรอแล้วแล้วมันก็ค่อยเขี่ยทิ้งออกไปอะเหรอ
<laughs> ตรง ก็เถี่ยทิ้ง หนูก็นอนอย่างเงี้ย
อ๋อ น้ำลายฟูมปากแล้วอ่ะ
<laughs> รีบแลบลิ้นเลยอ่ะ
แล้วลิ้นแล้วอ่ะโอ้
สี่ตัวมันเล่นหนูเล่นไปเล่นมาแล้วหนูไปไหนไม่ได้แมวมันล้อมสี่ตัว
สงสารเนาะ
แล้วอีตัวใหญ่กระโดดทับปลักกระโดดทับปลัก
แล้วนึกออกไหมแมวกรงเล็บมันอะแม่
คม
อืมหนูเคยโดนข่วนตรงแขนนี่
คม หมอหมอนี่หมอจะให้ตัด
ค่ะ
หมอจะชอบให้ตัดเล็บแมวทิ้งเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นแผล
ใช่ใช่
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์จะพังเพราะแมวจะลับเล็บตลอด
ค่ะ
นั่นไงต่อฮะ
อ่ะคือก็จะบอกว่าทางที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตอนที่เอาแมวเนี่ยไปฝากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พบเขาพบว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้อาบน้ำให้และที่สำคัญเนี่ยนะคะเวลาเอาแมวกลับมาจากฝากเลี้ยงเนี่ย
อืม
แมวก็จะป่วยมีอะไรที่หูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นไม่งั้นติดติดมาแล้วติดจากที่อื่นแล้วใช่ติดมาจากที่อื่นแล้ว
มันคือมันสกปรกไปแล้วอะ ใช่ใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าเคยถามคุณหมอแล้วทำไมแมวเนี่ยผสมพันธุ์กันถี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าต้องปั๊มแมวไว้เยอะๆไว้รับแขกเพราะว่าแมวสฟิงค์คนนิยม
เออ เห็นไหมล่ะ
เขาบอกแบบเนี้ย
ก็เข้าใจคุณหมอนะฮะมันเป็นธุรกิจแต่ว่าคุณหมอก็ต้องสะอาดด้วยนะฮะแล้วก็สุขะสุสุขอะไรสุข
เออ ค่ะ สุขอนามัย
สุขาอนามัยต้องดีด้วยเพราะว่าแมวเนี่ย น้องแมวเนี่ยโอเคใช่เขาเขาเขาจะทำความสะอาดถ้ามีขนนะเขาโดยเฉพาะแมวไทยแล้วโชคดีแมวไทยจะ ล้างอาบน้ำเอง
อืม
แมวไทยเขาจะเลียขงเลียขนเองแต่ว่าปัญหาก็คือการขนร่วง
อืม
ขนร่วงแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้นี่ห้ามเลี้ยงไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันจะแพ้
ครู
แต่บางคนเขาก็ชอบเลี้ยงเพราะว่าเขาถือว่าน่ารักแล้วแมวมันขี้อ้อน
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยแมวมาเต็มเลยแมวข้างนอก
คุณแม่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
ไม่เป็นภูมิแพ้
อ่ะเป็นแต่เลี้ยง
เลี้ยง
เอ้า
แล้วกินยา
ยาแก้ภูมิแพ้นะ
อืม
โอ้ย
ก็เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วอ่ะมันจะตายอยู่แล้วแม่มันคาบมาหน้าบ้านอะมีสามขาจะไม่เลี้ยงได้ยังไงมันมองหน้าฉันแล้วมันกระพริบกระพริบตาแล้วมันขี้ตาเต็ม
อืม
เหลือแต่ซี่โครงและพุงป่องอ่ะพาไปถ่ายพยาธิอ่ะ
เนาะคนรักแมวอ่ะเนาะ
พาไปถ่ายพยาธิอ่ะ
อืมก็ต้องเลี้ยงแหละ
พาไปถ่ายพยาธิพยาธิเคยเห็นถั่วงอกปะ
อืม
ประมาณร้อยกว่าเส้นอ่ะพันๆกันอ่ะออกมาจากก้นแมวอ่ะ
เออ ค่ะ
นั่นแหละพยาธิออกมาประมาณสามวันอ่ะออกหมดพอหลังจากพยาธิออกหมดโหมันกินสนั่นหวั่นไหวเลยอ่ะแมวอ่ะ
อืม ตอนนี้สมบูรณ์ดีแต่คุณแม่ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะแม่นะ
โอ้ย อ้วนบักเลย เวลาทำความสะอาดผ้าปูที่นอนจะต้องซักสามวันครั้ง
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่ขนแมว
โอ้ยเป็นไงหายเจ็บหรือยังเนี่ย
ยังเลยหัวเราะอีมาสคาร่าทีเดียวอะปวดท้องหมดเลยอ่ะโอ้
จับเอาจับเอาเนี่ยโอ้
มันแช่งฉันอีเนี่ยมันร้ายมันทำคุณใส
อ่ะ อ่ะนะคะ
นะฮะ
อ่ะไปอีกเรื่องของละครกงกรรมกันบ้างดีกว่านะคะโดนดราม่าซะแล้วคุณแม่นะคะชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ออกมาฉะว่าเนื่องจากว่าเห็นภาพภาพหนึ่งในโซเชียลเนี่ยเป็นฉากที่ไม่เชิงว่าเป็นฉากหรอกเขาเห็นว่าทำไมในละครเนี่ยมีรถกระบะเนี่ยติดมาด้วยแม่เห็นด้านหลังด้วยไหม
ฮะ ฟอร์จูเนอร์
ใช่
ก็
คนก็เลยตั้งคำถามกัน
ในสมัยนั้นมันมีฟอร์จูเนอร์แล้ว
อารมณ์เหมือนคนอาจจะเข้าใจว่าช่วงบุพเพที่มันมีรองเท้าผ้าใบติดมาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันชาวเน็ตเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าเอ้ยละครพีเรียดทำไมมีรถปัจจุบันอยู่ในภาพ
เออ เออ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  ไม่ใช่พีเรียด ละครพีเรียดก็คือละครบุพเพนั่นนะคือละครพีเรียดแต่ละครบุพเพสันนิวาสคือละครย้อนยุค
อืมแต่ว่านี้คนมาตั้งคำถามกันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นย้อนยุคเนาะ
มันเป็นละครย้อนยุคซึ่งจริงๆแล้วภาพพวกนี้มันไม่ควรหลุดออกมา
<laughs> ซึ่งฉากนี้นะคะล่าสุดเนี่ยทางค่ายที่เป็นจัดเรื่องนี้นะเขาก็ออกมาชี้แจง
อ่าของพี่ออฟพงษ์พัฒน์ของพี่ออฟค่ะ
ใช่ใช่เขาออกมาชี้แจงใน ไอ จี เลยเขาบอกว่าขออนุญาตชี้แจงภาพนี้เป็นเพียงภาพถ่ายถ่ายเบื้องหลัง
อ๋ออุ้
ไม่ได้อยู่ในละค
ยเขาถ่ายขำๆอย่าไปอะไรมากมาย
ร เออแล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่าคนที่ดูละครเรื่องนี้จริงๆจะรู้นะว่าไม่มีภาพมุมนี้ในละคร
อืม ใช่ครับเป็นเป็นภาพมุมตรงใช่
ทางทีมงานเนี่ย ใช่เขาระวังการถ่ายทำเท่าที่ทำได้เลยซึ่งถ้าถามว่าหลุดอะมีบ้างไหมมีบ้างแต่
นี่ไงเขาเนี่ยเอาจริงๆมันถ่ายมุมนี้
ใช่เขากองกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้ว
แล้วผู้จัดการกองเขาก็ถ่ายอีกมุมนึงเพื่อจะส่งให้นักข่าวไม่มีอะไรหรอกลูก
อืม ค่ะ เขาต้องการให้ละครมันสนุกจริงๆแล้วไม่มีเรื่องนี้อย่าเข้าใจผิดกัน
คือคือคือแต่ละกองมันจะมีผู้มันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่า อะไรนะพี
อะไร
อาร์ พี อาร์ ประจำกอง
ค่ะ
พี อาร์ ประจำกองเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ถ่ายรูปเขาจะไปตามกองละครที่เขาทางทางบริษัทไปเนี่ยเขาจะไปด้วยแล้วเขาจะถ่ายรูปถ่าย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 พอถ่ายเสร็จปั๊บอ่ะสมมุติว่าอาทิตย์นี้จะเป็นฉากนี้แล้ว
ค่ะ
เขาก็จะส่งส่งภาพเนี่ยไปให้หนังสือต่างๆส่งก่อนได้ค่ะส่งไปก่อนไปประมาณวันสองวัน
ส่งก่อนไม่ได้ อ้าว อ๋อแต่ถ้าหากว่าส่งก่อนหน้านั้นถือถ่ายไว้เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้โดนฟ้อง
ไม่ได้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 เดี๋ยวรู้ไงว่าจะจบยังไงเออเออไม่ได้เขาจะรู้เขารู้กันเขารู้กัน
เออลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะค่ะ
อ่าเขาเรียกว่า พี อาร์ กองจะส่งภาพไปให้กับหนังสือนิตยสารดังๆนะฮะแล้วก็เอาไปลงกันไม่มีอะไรหรอกก็เป็นการประชาสัมพันธ์ก็จะมีหน้าหน้าละครไงเขาก็จะคนคนดูละครอย่างกงกรรมเนี่ยคนดูเยอะเรตติ้งก็สูง
อือฮึ ค่ะ
มันเป็นละครสนุกมันเป็นละครดีเมื่อเช้ายังคุยกับเพื่อนอยู่เลยบอกว่า ละครเรื่องนี้เนี่ยพี่บอกอะไรให้เลยว่าว่าต้องเราพี่ออฟเก่งมากพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะฮะใช่ไหมเขาเป็นผู้จัดนะฮะเขาเลือกนักแสดงได้ลงตัวหมดทุกตัวแม้กระทั่งบทคนใช้บทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกตัวมันมีความเกี่ยวพันกันหมด
ทำไม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเดินเรื่องหลักๆเนี่ยอย่างคุณใหม่เจริญปุระหรือพี่ใหม่เนี่ยเราต้องยอมรับนะฮะว่าอันนี้เรื่องฝีมือเราไม่ต้องสืบเพราะว่าใหม่เจริญปุระเนี่ยทุกสถาบันก็คว้ามาหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของการแสดงเนี่ยเขาเป็นดารานักแสดงเจ้าบทบาท คนพวกนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องค่าตัวอย่างที่เต๋าเคยย้ำไปเขาไม่ได้สนใจค่าตัวนะว่าค่าตัวเท่าไหร่แต่เขาสนใจว่าบทดีและส่งเขาหรือไม่
อืม แล้วเขาสนใจไหมเขาต้องอ่านบทก่อน
ถูกต้องอืมนะฮะมันทำให้ละครเขาสนุกไง
ค่ะ อืม
ละครเขาสนุก พอมันละครสนุกคนก็ติด ใน YouTube เอ่ยตอนออกอากาศเอ่ยยอดวิวอะไรเอ่ยในเรตติ้งเรตติ้งเขาก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำละครที่มันมีคุณภาพเนี่ยคนไทยดู
อืม ยอดวิวเยอะมากแม่ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วละครประเภทที่แบบว่ามีด่ากันระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ต้องสืบ
อุ้ยแม่เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะมีละครจากช่องนี้เลย
อืม
มีมาอีกหลายเรื่องรู้สึกว่าเออมีแรงเงาภาคสองจะมาด้วยนะแม่นะ
อืม เห็นไหมล่ะ มันจะเป็นละครที่เขาเรียกว่าช่วงชิงเรตติ้งอะ
ค่ะเนี่ยแหละต้องตามต้องตาม
คนไทยชอบดูละครแนวนี้เขาตีโจทย์ต้องตีให้แตก
อืม
คนไทยชอบดูละครแนวแม่ผัวลูกสะใภ้ แนวกรรมเวร
อืม
แนวผู้หญิงที่ทำความดีแล้วไม่ได้ดีทำไมผัวไปทำอย่างนั้น
มีเรื่องที่แบบว่า miracle ปาฏิหาริย์อะไรก็มีนะพวกแฟนแฟนตาซี
มันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งดูแต่คนส่วนใหญ่จะชอบละครแนวนี้
ค่ะ อืม
นะฮะชาวบ้านชอบนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันต่อเรื่องไฮโซแพทริกนะฮะกับน้องขวัญเลิกติดตาม ไอ จี กันแล้วมีกระแสข่าวลือหึงว่าเลิกกันนะฮะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
อุ้ยเพราะอะไรแม่ ค่ะ ค่ะ